อ่ะเป็นโทรแจ้งตำรวจเลย อ่ะเป็นโทรแจ้งตำรวจเลย รถคันนี้ตั้งแต่แถวแถวก่อนขึ้นสะพานนวลฉวี
อืม
ใช่
ลักษณะการขับของเขาเป็นยังไงบ้าง
คือเขาขับส่าย ขับส่ายไปส่ายมาตลอดเลย
อา
เราก็ด้วยความที่เขาขับส่ายแล้วปาดมาใกล้รถเราเฉียดมาใกล้รถเรา เราก็เลยรู้สึกว่ามันอันตราย เจตนาเราเรากลัวเขาเจ็บ เพราะว่าถ้าเขาเฉี่ยวกับเรา
ค่ะ
เราอยู่ในรถเราไม่เจ็บหรอกเขาอะเจ็บ
อืม
เราก็กลัวเขาเจ็บเราก็บีบแตรไปปิ๊ดนึง
อืม
บีบแค่ครั้งเดียว แล้วบีบสั้นๆ
ค่ะ
บีบแค่เตือน ไม่ใช่บีบแบบยาวบีบด่าไม่ใช่ พอบีบปุ๊บก็ด่าตั้งแต่ตรงนั้นเลย เราก็ไม่ได้สนใจหรอกได้ยินเสียงด่าก็อ่ะไม่เป็นไร
อืม
เราก็ขับให้มันผ่านเลยไป กลัวค่ะ
อืม
กลัวนี่โชคดีที่เขาไม่ได้มีอาวุธลงมา
ค่ะ
และยังโชคดีที่มันเป็นช่วงหัวค่ำในที่ชุมชน
อืม
ในย่านที่มีผู้คนมากมาย แต่ถามว่าต่อให้มีผู้คนมากมายยังไงในย่านไหน คนที่ทำได้แบบนี้ทำได้ขนาดนี้ค่ะ เราไม่สามารถคาดคิดได้หรอกค่ะว่าในครั้งต่อๆไปในครั้งข้างหน้าต่อไปเนี่ย เขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้
อืม
คิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
เราไม่ได้ยั่วยุ เราไม่ได้ตอบโต้ ไม่ได้ไปยั่วยุให้เขาปะทุมากขึ้น เพราะฉะนั้นคิดว่าการเก็บหลักฐานด้วยการเห็นหน้าชัดเจนขนาดนั้นหนูเชื่อว่าตำรวจไทยเก่ง
ค่ะ
เชื่อว่าคนในสังคมต้องเข้าใจในสถานการณ์ที่เราแชร์ไปว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืม อืม
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเก็บหลักฐานได้แล้วตำรวจก็ดำเนินคดีตามตัวมาให้เราได้รับบทลงโทษ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยมั่นใจว่าคุมสติดีกว่าเพราะถ้าเราไม่คุมสติไปพุ่งชนลงไปปะทะหรือยังไงเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะเราเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ขับตามไปเหรอก็ไม่รู้เขาจะไปไหนเขาหลอกล่อเราไปไหนก็ไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นเก็บภาพเก็บหลักฐานเท่าที่เราเก็บได้แล้วก็เข้าไปแจ้งความ
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ